สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา MexCat Guild นะคะ อีฟค่ะ
มิกครับ
ภูมิครับ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการ re-rank นะคะ ในเกม Axie Infinity ก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาไปดูtop 5 กันแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะพามาดูกันอีกค่ะ ว่าจะมีทีมไหนหรือตัวไหนที่อยู่ใน top 5 ของสัปดาห์นี้กันนะคะ เริ่มที่ทีมแรกก่อนนะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ
เป็นทีม2แมลงปลาป๊อกกี้นะครับผมพี่มีคิดว่าไงกับทีมนี้บ้างครับ
ก็ถึงแม้จะโดน nerf ไปนะโดน nerf ที่หางฟิตแน็กเนาะที่ลดเกาะไปแล้วก็ discard ทั้งเขาทั้งปากต้องใช้คู่ แต่ว่าก็ยังไม่มีผลอะไรมากนะยังโหดอยู่ทำให้เขาขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ได้สบายสบาย
ข้างหลังนี่เป็นลูกโป่งเฟียด้วย
ของเราเป็นคีบหลังเป็นโกฟิตเนาะเพิ่ม speed แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำให้เป็น0จี้แทนได้ damage มา 40 แล้วก็สามารถ fear ได้ด้วย
ครับผมไปทีมต่อไปเลยครับทีมที่4นะครับผมทีมนี้นะจะเป็นหางไดโนปากโกตาโร่นะครับเป็นปลาหัวดูเอลเบดเป็นแพนไบเดนหัวแคคตัสครับผม
ไบเดน
เมื่อวานนะเนาะไปดู rank มาส่วนใหญ่ top 5เนี่ยเป็นนกหมดเลย เล็บชายของเขาเนี่ยคือเขามีเขาสะท้อนไกลซึ่งทำให้นกเนี่ยร่วงจากอันดับ 5 ลงไปเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจะเริ่มใช้เขาสะท้อนไกลกันแล้ว ผมคิดว่ามันกำลังเป็น meta ในช่วงนี้เลย
แล้วตัวกลางตัวหลังครับ
ตัวกลางนี่คือตัวป้าเนี่ยเขาเอาเขา Dual Blade มาเพื่อเอามาฆ่า Plant โดยเฉพาะ ถ้าเกิด Plant ตายเมื่อไหร่อ่ะตัวกลางเนี่ยสบายเลยสำหรับเล็บชายเขา
ครับผมมาให้ตัวต่อไปนะครับผมเป็นเล็บล้วงแล้วแปลกหน่อยเพราะว่าจะเป็นแพนหัว IMP หลังหอยนะครับผมแล้วตัวหลังเนี่ยจะเป็น
มีปั๊มจี้
บีท ปากโกด้าด้วยนะครับผมไปครับพี่มีคิดว่าไงทีมนี้ครับ
ก็ตัวนี้นะเล็บชายเขา spoon มาอีกแล้วเขาสะท้อนไกลแล้วก็หางใช้ไดโน แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะตัวกลางเขาจะใช้จี้เยอะ ซึ่งเขาจะใช้เขาอิมของแพนเขาเนี่ย เพื่อปั๊มจี้ขึ้นมาจากโรนินของบีทซึ่งถ้าเกิดใช้อิมทั้งคู่เลยนะ ทั้งสองใบทั้งบีททั้งแพนเนี่ยก็คือโรนคีที่หนึ่งอ่ะก็คือได้ทั้งสอง energy เลย
เรามาดูทีมอันดับ2นะครับตัวแรกก็จะเป็นแพนหัวแคคตัสหลังฮิวนะครับผมแล้วก็ตัวกลางก็จะเป็นแพนไบเดนอีกแล้วนะครับผมแต่อันนี้จะเป็น
หางแคทเทล
หลังแคทเทลใช่ครับที่เวลาบีทมาตีหรือว่าใช้การ์ดบีทตีเนี่ยจะได้จั่วการ์ดแล้วก็ตัวหลังก็จะเป็นปลาหางกุ้งนะครับผมพี่มิกคิดว่าไงครับ
ก็ทีมนี้เอาไว้ปราบนกเหมือนเดิมเอาไว้ปราบนกเนาะที่ก่อนเนาะถ้าเกิดว่าหางกุ้งเราไปก่อนไปอ่ะยังไงอ่ะนกตายอยู่แล้วสำหรับ4ใบ ก็เป็นทีมที่ผมคิดว่าทีมดีเลยแหละสำหรับหางกุ้งตอนนี้ควรจะมีอยู่ในทีม
ไว้ปราบนกนะพี่เนาะ
ใช่
ไปครับทีมที่1ครับผมทีมที่1นี่ก็จะมีนกเขาอาโคนะครับผมแล้วก็ตัวกลางก็จะเป็นไบเดนหัวบีท
บีช
ปากโกด้า
หางแคทเทล
ปลาครบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวหลังก็จะเป็นเม็กหัวอาโคอีกแล้วแล้วหลังเฟอร์บอลนะครับผมพี่มีคิดว่าไงทีมนี้ครับพอเป็นอาโคถึง2ตัวเลยทีเดียว
ก็ใครเล่น Plant Beast Bird อ่ะก็จะรู้นะว่าแบบเวลาเจอ Plant ปลาปลาเวลาเจอหางก้อยอ่ะแล้วนกอ่ะมันจะสู้ไม่ได้เพราะว่าเขาจะ speed แซงมาตีก่อนทำให้นกอะตายนกตายง่ายมาก ซึ่งเขาจะเอาอาโคเนี่ยแหละมาเพิ่ม speed ตัวเองทำให้เขาเร็วกว่าปลาแล้วเขาได้ตีก่อน ซึ่งมันกลบข้อด้อยของนกไปได้ เพราะว่านกถ้าโดนตีเมื่อไหร่อ่ะพร้อมตายเสมอ
และอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาดูกันครับว่าทีมที่อยู่ใน top 5 ในอาทิตย์นี้เนี่ยจะยังอยู่ในอาทิตย์หน้าไหมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจากอาทิตย์ก่อนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากเลยใช่ไหมครับ
อาทิตย์ก่อนมีแต่พิษ
ใช่อาทิตย์นี้มีเป็นทีมที่เอาไว้ปราบนกบ้างกับนกบ้างอาทิตย์หน้าเรามาดูกันครับ
ก็ตอนนี้นะคะครบไปทั้งหมด 5 ทีมแล้วค่ะที่อยู่ใน top 5 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อของพวกเราด้วยนะคะ Twitter TikTok _MexCat_guildgame เพจ Facebook MexCat ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกิลของเราก็รับ scholarship อยู่เช่นเคยนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ inbox มาที่เพจ MexCat ได้เลยค่ะ วันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย